แฟนผมเนี่ยเป็นคนชอบโกหกมากขนาดสัญญาแล้วยังโกหกควรทำยังไงดี ผมเคยให้ลบแฟนเก่า แฟนผมก็ลบหมายถึงในเฟซนะคะ พอผ่านมาไม่กี่เดือนก็ยังเจอเฟซแฟนเก่าที่เขาลบไปแล้ว ผมควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดีครับ ผมรักเขามากไม่อยากทิ้ง ที่เขาพิมพ์มาเหมือนที่เล่าเมื่อสักครู่เนี่ยเขาพิมพ์มาเนี่ยขำมาเขาเห็นว่าเราโง่หรือว่าสะใจยังไงครับ ผมไม่เข้าใจ ผมโดนโกหกครั้งแล้วครั้งเล่ามันเครียดไม่รู้จะทำยังไง สัญญาก็ไม่เคยเป็นไปตามสัญญา เมื่อวานแฟนท้าทายให้ไปกู้แชทไลน์เก่าขึ้นมา ผมทำได้ด้วยนะคะ เห็นเขานินทาเราในแชทเพื่อน ผมไม่รู้ผมควรทำอย่างไรดี
แปลว่าแยกตัวเองอยู่คนเดียวโดยไม่ยุ่งกับแฟนสักพักหนึ่งแล้วก็ถามตัวเองว่ารักเขาอยู่ไหมแล้วก็ตอบตัวเองมาว่ารักของเราคืออะไร
อืม อืม
ถ้า
อืม
คำว่ารักมันคือการไปนั่งสืบเสาะไปนั่งคอยเช็คว่าเขาโกหกเราไหมตลอดเวลา
อืม
มัน toxic นะคะมันคือความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษมากนะ
ค่ะ
แล้วก็
จริง
การที่ทุกอย่างที่ยูเขียนที่พี่ต่างอ่านมาเนาะ หมอไม่เห็นพูดถึงข้อดีข้อไหนของแฟนเลยด้วยซ้ำบอกแค่ว่ารักแล้วนอกนั้นก็คือด่าเขาหมดเลยนะก็แปลว่าคือก็คือเห็นข้อเสียของเขาหมดเลย
อืม อืมอืม
ลองถามใจตัวเองดีๆดีกว่าว่าที่ยังยื้อเอาไว้อยู่อ่ะเพราะอะไร ซึ่งอันนี้หมอตอบแทนไม่ได้
ค่ะ อืม
และทุกอย่างที่ยู ที่ยูคิดหมอบอกแล้วว่าเวลาเป็นแชทอ่ะ เราไม่ควรตัดสินใครจากแชทแล้วความสัมพันธ์มนุษย์เราบนโลกปัจจุบันที่เป็นแฟนกันเพื่อนกันพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
เราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันแค่ในแชทอ่ะในหนึ่งคำพูด555เสียงหัวเราะจริงๆหน้าตาการแสดงออกท่าทาง
อืม
มันมีบริบทอีกมากมายในการที่เราจะเข้าใจได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาต้องการสื่อสารอะไรอะค่ะ
อืมอืมใช่
แต่ว่าการที่เราอ่านแค่แชทที่มันเป็นข้อความแล้วเราก็ตีบริบทไปเองในบริบทของเราซึ่งมันไม่ใช่ของฝั่งตรงข้ามด้วยมันก็ไม่ค่อยจะยุติธรรมกับเขาเท่าไหร่แล้วก็
อืม
ยูก็คือมีความพยายามในการที่จะเอาชนะเขาเช่นเขาท้าอันนี้ก็จะไปแบบกู้แชทมาให้ได้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะเอาชนะกันมากกว่าที่จะต่างฝ่ายต่างทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกดีอะค่ะ
อืม อืม
ถ้าคิดว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันคือความสัมพันธ์ที่มันจะอยู่กันยืดและอันนี้คือสิ่งที่อยู่เรียกว่าความรักอะ ก็โอเคอยู่ก็ไปต่อแต่ว่า
ค่ะ
ความสัมพันธ์ที่ สุขภาพดีส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่ควรจะเต็มไปด้วยการเอาชนะซึ่งกันและกันเนอะเพราะอันนั้นมันไม่ใช่ความรักคนรักกันเขาไม่มานั่งแข่งหรือเอาชนะค้าคานกันว่า ใครถูกใครผิดอะค่ะแต่เขาจะจับมือแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาไปด้วยกันมากกว่ายังไงก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักพักดีกว่าเนาะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำความเข้าใจกับอารมณ์ของตัวเองก่อนแล้วหมอคิดว่าเราน่าจะตอบตัวเองได้ดีที่สุดว่าจะเอายังไงค่ะ
ค่ะ อืม
รักคืออะไร